สวัสดีครับผม วันนี้นะครับอีกชิ้นนะฮะ Alphard A30 นะครับฟิล์มใสกันรอยนะฮะ งานเกรด TPU นะครับ ตรงรุ่นนะฮะ ครับผมอันนี้กำลัง cleaning อยู่นะครับตัวนี้ นะครับผม เราก็ต้องเคลียร์ฝุ่น ให้ดีที่สุดก่อนนะครับเพราะติดไปก็จะ ฝุ่นมันจะลงมาได้นะครับตัวนี้ นะครับผม นะฮะ ลอกฟิล์มก่อนนะครับ เราตัดไปแล้วนะฮะนี้ เดี๋ยวมาดู ตอนแกะฟิล์มนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่เราเก็บงานอยู่นะครับตัวนี้นะฮะ นี่ครับติดแล้วเดี๋ยวเราก็ มีตัดออกบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามขอบ นะครับผม ฟิล์มใสกันรอยนะครับ ติดทุกชิ้นนะฮะ ฉีดน้ำ ฉีดน้ำก่อน นะครับรอยที่ตัดไว้เวลาลอกนะครับ มันจะคม กว่าใช้มือนะครับผมตัวนี้เพราะฟิล์ม พวกนี้ตัดยากนะครับ เป็นเครื่องตัดสติกเกอร์นะฮะแต่เป็นไซส์ใหญ่นะฮะ นะครับ ชิ้นงานที่ตัดมาก็จะ พอดีพอดีนะครับตัวนี้นะฮะ เอามือก่อนเลย จุดโฟมเลย นะครับ ชิ้นงานที่ถ่ายออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็รีดฟิล์มให้ติดกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ครับผม เนื่องจากตัดมาแล้วนะครับ การรีดฟิล์มก็จะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องฟิล์มเรื่องอะไรไม่เสียเวลานะครับ ตัวนี้
ตรงตรง
ติดเสร็จแล้วก็จะสวยงามประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาเก็บขอบนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ก็จะใช้งานได้นะครับ เป็น part เป็น part ไปนะครับ อันนี้ติดหมดแล้วนะฮะ ก็จะได้เรื่องความเงาความใสและความติดกันรอยนะฮะตัวนี้ อายุก็ประมาณ 5-7 ปีนะฮะ ตากแดดบ่อยก็จะประมาณ 5 ปีนะฮะ ถ้าอยู่ในร่มก็จะนานหน่อยนะครับนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ ตัวนี้ 200 ไมครอนนะครับ นี่ครับ โอเคครับผม